สวัสดีครับบอลฮับช่วงข่าวมาละฮับจะพาทุกท่านมาอัปเดตข่าวเด่นประจำวันกันครับ เริ่มกันที่ผลฟุตบอลคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศเกมแรกที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เชลซีเปิดบ้านดวลกับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่าเป็นทางเจ้าบ้านเชลซีที่คว้าชัยชนะไปได้ก่อนในนัดแรก2-0 จากการทำประตูของไคฮาแวร์ตในนาทีที่ 5 และอีก1ประตูจากการทำเข้าประตูตัวเองของเบนเดวิดในนาทีที่ 34 ส่งผลให้เชลซีกุมความได้เปรียบเอาไว้ในนัดแรกก่อนที่จะบุกไปเยือนที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมในนัดที่ 2 ในช่วงสัปดาห์หน้า ขณะเดียวกันครับ EPL ได้ประกาศวันแข่งขันเกมรอบรองชนะเลิศเกมแรกคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับปืนใหญ่อาร์เซนอลใหม่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้เลื่อนการแข่งขันออกไปโดยจะทำการแข่งขันนัดแรกที่แอนฟิลด์ในวันพฤหัสบดีที่ 13 มกราคมและในนัดที่ 2 ที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมในวันพฤหัสบดีที่ 20 มกราคมนี้ครับ มาต่อกันที่ข่าวการเสริมทัพของทีมในพรีเมียร์ลีกกันบ้างครับวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ประกาศยืนยันคว้าตัวฮายาโอะคาวาเบะกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นมาจากกราสฮอปเปอร์ซูริกอย่างเป็นทางการแล้ว คาวาเบะวัย 26 ปีครับกลายเป็นนักเตะจากแดนซามูไรรายแรกที่ได้มาค้าแข้งในถิ่นโมลินิวกาวหลังจากที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับกราสฮอปเปอร์ซูริกทีมในลีกสูงสุดของสวิตเซอร์แลนด์โดยผลงานการลงสนาม 18 นัดทำไปได้ 4 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ โดยคาวาเบะครับยังเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมของธีรศิลป์แดงดาในตอนที่ค้าแข้งกับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งจะทำให้คาวาเบะกลายเป็นนักเตะเอเชียคนที่ 2 ในทีมหมาป่าหลังจากที่ทีมได้คว้าควางยีชานกองหน้าทีมชาติเกาหลีใต้ที่ยืมตัวมาจากแอร์เบเลซิกเมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมาครับ ปิดท้ายกันที่อาการบาดเจ็บของชัชชัยบุตรพรหมผู้รักษาประตูทีมชาติไทยที่ได้รับอาการบาดเจ็บในศึกฟุตบอล AFF Suzuki Cup ที่ผ่านมาโดยล่าสุดครับชัชชัยได้เข้าพบกับนายแพทย์พรเทพม้ามณีผู้อำนวยการสถาบันเวชศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายโรงพยาบาลกรุงเทพเพื่อหารือเรื่องการรักษาแต่หลังจากตรวจอุลตราซาวด์แล้วได้พบว่าพบลิ่มเลือดบริเวณน่องทำให้ต้องเลื่อนการผ่าตัดออกไปอีก 1-2 สัปดาห์ โดยเดิมทีนั้นครับชัชชัยบุตรพรหมต้องเข้ารับการผ่าตัดเมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งนายแพทย์พรเทพได้เผยว่ามีลิ่มเลือดที่อุดตันดังนั้นจะต้องทำการกายภาพและลดอาการบวมให้งอเหยียดเข่าได้ดีขึ้นเพื่อเตรียมพร้อมก่อนการผ่าตัดอีกครั้งในอีก 1-2 สัปดาห์ข้างหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe บอลฮับอัปเดตข่าวสารฟุตบอลทุกวันหลากหลายสาระน่ารู้ต้องบอลฮับที่นี่ที่เดียว